กดเลยครับไม่รอ ต้องขออภัยที่ผมรีบนะ เพราะว่าช่วงนี้บอกแล้วว่าเวลามันไม่ลงรอยนะครับ ต้องทำเวลานิดหนึ่งเฮ้ย เฮ้ย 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 เอาละครับก็ขอสวัสดีทุกคนเลยนะครับผม วันนี้เราอยู่กับ Rise of Eros อีกแล้วนะครับ วันนี้วันที่ สิบเอ็ด นะครับผม โอ้โห ดูจากภาพหน้าปกก็รู้นะครับ โอ้โห มิสกิโคตรเท่อะเท่มาก แต่คือใส่แว่นนี่เพิ่มความแบ๊วไปนิดหนึ่งนะครับ แต่ผมบอกเลยว่าท่าฟันนางเท่มากนะฮะท่าฟันแบบเจสซิโอ โอ้โห โคตรเท่ ส่วนนี้ก็คืออินาเซะนะครับ ซึ่งก็ชุดก็เอ่อก็เหมือนมาเฟียหน่อยๆนะ แต่ก็ไม่รู้ทำไมชุดแขนจะยาวนักหนานะครับ แต่ก็โอเค ไป let's go เอาละครับ มา โอ้ มี pop-up แบบนี้ด้วยนะครับ ก็เริ่มจะเหมือนเข้าใกล้เกมทั่วไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับเกมนี้นะครับ โอเค อย่างแรกเลยก็คือกิจกรรมใหม่เนาะที่เป็นของประจำตัวละครนะครับ ก็คิดว่ามันก็คงไม่มีอะไรมากหรอกเนาะไปดูเลยนะครับ อ่า มาแล้วนะครับ บาราสวาโล เอ้ยผมอ่านถูกปะบราซาวาโล ม็อบฮันเตส เอออ่านนี่ถูกแน่นอน โอเค อันนี้ก็อธิบายเหมือนทั่วไปนะครับ มีให้เก็บแต้มนะครับ แล้วก็คุณจะเอาไปแลกได้หลังจากจบด่านนะครับผม รับคะแนนอีเวนต์แล้วก็รับรางวัลได้จาก event quest นะครับ เก็บ event item เพื่อเอาไปแลกใน event store นะครับ โอเคครับผม แล้วก็จะมีตัวละครพิเศษนะครับที่สามารถเพิ่มพลังได้นะครับ เขาจะมีกลุ่มให้กดดูนะครับ ถ้าคุณใช้ตัว Special Persona เนี่ยจะได้ Event Point และไอเทมมากกว่าเดิมนะครับ ในระดับความยากสูงสุดของการเคลียร์ด่านครับ ทุกคนจะได้รับอ่าเป็นของตอบแทนระดับยิ่งใหญ่นะครับผม โอเค ประมาณนี้แล้วกันเป็นคำแปลแบบเร็วๆนะครับ จะไม่ได้ให้ดูแล้วกันนะครับ แต่ว่าก็ รอบนี้เป็นแบบเหมือนต่างหูนะฮะ ซึ่งไม่เข้ากับแก๊งมาเฟียเท่าไหร่นะครับผม และที่เหลือของเราก็คือตู้ summon นั่นเองนะครับ นี่ครับก็เดทมาเฟียนะฮะ ผมบอกเลยว่ามิสกิเนี่ยเท่มากนะครับ แต่ติดที่น้องใส่แว่นนะฮะ คือแบบคือน้องไม่ใส่แว่นแล้วมันมันดู cool มากเลยตอนฟันอะเท่มากมาพร้อมกับอาวุธใหม่นะครับ ก็เป็นดาบเนาะ ดาบสำหรับสองคนนะครับ แสดงว่าน้องอินาเซน่าจะเป็นตัวแทงนะครับ ผมขอกดดูนิดหนึ่งนะครับ น้องเอ้าน้องมิสกิเป็นตัว sup เฉย แล้วน้องไนท์อ้าว sup คู่นะครับ โอเค แสดงว่าผมทายผิดนะไม่เป็นไร เอ้ย ไม่ใช่สิ เราจะมาดู skill ตัวละครกันนะครับ เออว่าจะเมื่อกี้จะกดเข้ามาดูแล้วแหละว่าจะมากดมาดู skill ตัวละครครับไปเรามาใช้การแปลอย่างรวดเร็วนะครับ โดยที่เราจะเริ่มแปลจากเริ่มแปลจากน้องฟูมูลนะครับ โอ้โห ขออภัยนะ ช่วงนี้มึนๆนะครับผม โอเค ผมจะเอาไว้ที่ศูนย์ดาวนะครับเนี่ยขอเน้นย้ำว่าศูนย์ดาวนะฮะ โอเค skill ก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าใครบวกไปถึง เอ่อสองสี่หกดาวก็จะได้ skill แบบ level max นะครับ ซึ่งจะบวกค่าสถานะต่างๆ มากมายนะฮะ ก็ แล้วแต่ได้เชยชมนะครับ ใครมีงบเท่าไหร่เท่าไหร่ก็เชิญตามสบายนะครับ ส่วนผมก็ขอสุ่มไม่ได้สักตัวแล้วกันนะฮะ ทั้งๆที่มีแค่เจ็ดร้อยเพชรนะครับผม โอเคครับมาเริ่มที่การโจมตีธรรมดานะครับผม การโจมตีธรรมดาจะเป็นทำ damage กับศัตรู เอ่อเท่านี้นะครับ บวก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์จากความเร็วนะครับ อ่า ทีนี้เป็นตัว sup ที่เน้นความเร็วนะฮะ ผมคิดว่าตัวนี้อาจจะเป็นตัวที่ได้เริ่มตีก่อนใน turn แรกด้วยซ้ำนะฮะ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวที่เน้นความเร็วเนาะ โอเค มีโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับที่จะทำให้ศัตรูติด Inflicting Incurable for หนึ่ง turn ครับ Incurable Incurable เป็นการทำให้เอฟเฟกต์พื้นฟื้นฟู เอช พี ทุกอย่าง ถูกระงับไปนะครับ จากตัวละครนี้รวมถึง เอช พี H เอช พี การดูดเลือดด้วยนะครับเอาใช่ไหม มันคือเอฟเฟกต์ดูดเลือดอะ above effect คือ เอาจริงปะผมถึงขั้นต้องเอา translate มาแปลเลยนะครับคำเนี่ย คือมันแปลว่าแบบ เป็นกลางอะผมไม่เข้าใจว่าเป็นกลางคืออะไร คือเหมือนแบบเหมือนทำให้เอฟเฟกต์การเพิ่มเลือดไม่สามารถทำได้อะไรอย่างนี้เหรอ for this character สำหรับตัวละครนี้ ที่ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันครับเรามา skill สองกันเลยนะครับ <laughs> skill สองก็จะบวก damage จาก speed เหมือนเดิมนะครับ แต่จะทำ damage เยอะหน่อยนะครับ แล้วก็ จะให้ Stellar กับศัตรูสอง turn นะครับ Stellar ก็คือลดป้องกันลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ถือว่าดีนะ เพราะว่าถ้าขึ้นไปหลายดาวก็ได้เยอะเหมือนเดิมเหมือนกันนะ แถมโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยด้วยนะครับ แสดงว่า skill สองนี่ใช้แล้วติดแน่นอนฮะยกเว้นจะตีว่าวนะ ถ้าตีว่าวเอฟเฟกต์ไม่ติดนะครับ บอกเลย skill สุดท้ายครับผมเลยว่าท่านี้เท่มากก็คือการฟันหมู่นะครับ เอ้ย อ๋อใช่ฟันหมู่นะ ตีทุกตัวนะครับทำ damage ประมาณนี้นะครับ บวกอีกหนึ่งร้อยบวกจาก ความเร็วนะครับ แล้วก็มีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่จะทำให้ศัตรูติด infliction inflicting incurable incurable เป็นเวลาสอง turn ครับโอเคประมาณนี้แล้วกัน ก็เอฟเฟกต์เพิ่มเลือดทุกอย่างจะทำให้ กลายเป็นกลางคืออะไรวะสำหรับตัวละครตัวนี้ รวมถึงเอฟเฟกต์ดูดเลือดด้วย ผมไม่เข้าใจเหมือนกัน หมายถึงว่าจะทำให้เป็นดูดเลือดไปเลยหรือว่า ยังไงนะครับ อันนี้ก็ต้อง ขออภัยด้วยนะครับ อาจจะต้องรอคนที่มีความสามารถในการแปลมากกว่านี้มาแปลนะครับ ผม ไม่ไหววะแค่ translate แปลยังงงนะครับผม โอเค ต่อมาก็เป็นตัวของน้อง Night Claw Inase ครับ ตัวนี้เป็นตัว sup เหมือนกันนะฮะ แต่ว่าก็มีหลายอย่างนะ แต่ skill หลักๆก็คือ Brain เนาะ ทำ damage ได้ damage ห้าเปอร์เซ็นต์จากเลือดสูงสุดทุก turn นะครับ จากเลือดเริ่มต้น จากเลือดจากเลือด จากเลือดตอนแรกเออ beginning of every turn เออไม่ใช่สิทำ damage ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับของ เอช พี เมื่อเริ่มต้นแต่ละ turn เออผมพูดผิดขออภัยนะครับ โอเคมาตีธรรมดานะครับ ก็จะทำให้ศัตรูได้ damage เอ่อประมาณนี้นะครับ แล้วก็บวกอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ความเร็วโจมตีนะครับ แล้วก็เมื่อตัวละครที่เราตีไปเนี่ยมี debuff นะครับ damage ของ skill นี้จะเพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม oh my god ไม่ถ้าเอามาคิดดีๆนี่มันแรงมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมลองขอเปิดสีดาวนะ สี ก็ไม่เห็นมีอะไรนี่หว่า ถ้าตัวละครนี้มี debuff จะทำให้ damage เพิ่มขึ้น เอาก็เท่าเดิมนะ แต่อาจจะเป็นการเพิ่ม stat ที่ค่อนข้างจะเยอะนิดหน่อยนะ ถ้ามีเสียงโดนขออภัยนะครับ โอเค แต่ว่าถ้าได้ debuff เนี่ย damage จะเพิ่มขึ้นนี่ผมว่าโอเคเลยนะ เพราะมันแรงมากนะครับ skill ที่สองนะครับ Captain Storm นะฮะ ตีทุกตัวนะครับ ทุกตัวนะ เป็น damage ประมาณนี้นะครับ บวกอีก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอ้ยทุยบวกจากเอ่อความเร็วนะครับผม แล้วก็มีโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะติดเลือดไหลสอง turn นะครับ แล้วก็มี passive นะครับผม แล้วก็ passive นั้นศัตรูทุกตัวของฝั่งเราที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับ จะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ กับตัวละครที่มี debuff นะครับ หมายถึงว่าฝั่งนู้นที่ยังติด debuff อยู่นะครับ โอเค และท่าสุดท้ายนะครับ Triple Sky นะทำ damage หนึ่งตัวนะครับ ประมาณนี้นะ ของเอ่อความเร็วนะฮะ เอ่อ buff เนี่ยจะทำดีจะทำ damage buff ด้วย skill ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะสามารถเพิ่มจาก debuff ที่ศัตรูได้รับเนี่ยสูงขึ้นไปมากถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เอ๊ะผมอ่านแล้วผมงงว่ะ อ๋อ คือสมมุติถ้าฝั่งนู้นมี debuff อยู่ damage นี้จะสามารถเพิ่มเข้าไป max สูงสุดถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ จากปกติที่คูณเข้าไป เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้เหรอ น่าจะใช่นะครับ อ่าใช่ครับผมก็หมายความว่าจะเพิ่ม buff damage จากพื้นฐานที่เขาให้มาเนี่ยเพิ่มขึ้นไปอีก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็แต่ละเป้าหมายที่ บี debuff เนี่ยจะสามารถเพิ่มเข้าไปได้สูงสุดถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ หมายความว่าตัวนี้จะเหมาะกับการเล่นกับตัวเป็นตัว sup ด้วยกันเองนะก็คือตัวที่แจก debuff นั่นเองนะฮะ ถามความคิดเห็นผมว่าสุ่มตัวไหนดีนะครับ คือตอนนี้ผมเริ่มเอียงใจไปทางน้องไนท์คลอนะฮะ เพราะว่าตัวละคร debuff เนี่ยในเกมนี้อาจจะมีไม่เยอะก็จริงนะครับ แต่ว่ามันมีหลายตัวที่ติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ซึ่งมันโอเคเลยเนาะ แต่ผมก็ยังไงผมก็ชอบโฟมูลแต่ถ้าฟันอันสุดท้ายเท่มากท่าเนี้ยโคตรเท่อะฟันแบบชูชิชูชิชูชิงอะโอ้โหเท่มาก โอเคครับมันก็ถึงช่วงเวลาประจำช่องนี้ก็คือการสุ่มเกลือนั่นเอง ซึ่งไหนๆก็มาแล้วขอสุ่มเลยแล้วกันนะฮะ ตอนนี้ผมมีตั๋วอยู่ เอ้ย มีอยู่ เจ็ดพัน เพชรกับตั๋วอีกห้าใบครับ ก็ได้ประมาณไม่ถึงร้อยนะ น่าจะได้ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ นะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าจะสุดที่ไหนกันเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเราไปเลยดีกว่านะ ผมจะไม่ลีลานะ ตอนนี้คิด เอ๊ะ อาจจะไม่ลีลากันไป let's go กดเลยครับ ลองแบบ ลองแบบไม่รอบ้าง โอ้โห เดี๋ยว <laughs> simulation เกือบค้างเมื่อกี้ โอ้โห ขาวล้วนครับ ขาวไม่มีอะไรเลย โอ้โห ไม่มีอะไรจริงๆครับ สุ่มต่อไม่รอแล้วนะ สุ่มเลยครับ ผมรอสักนิดแล้วกัน เฮ้ย มาเลย โอ้โห simulation ค้าง เสียงผมไม่ค้าง แต่ simulation มันจะค้าง โอ้โห ไม่มีแสงอะไรสักอย่าง ได้สองครั้งเองนะเนี่ย ใช่ปะเพราะว่าผม เออ ใช่ อีกสองครั้ง อีกครั้งเดียว ไม่นะ สุ่มได้สี่สิบโลเองเหรอเนี่ย กดเลยครับ ไม่รอ ต้องขออภัยที่ผมรีบนะ เพราะว่าช่วงนี้บอกแล้วว่าเวลามันไม่ลงรอยนะครับ ต้องทำเวลานิดหนึ่ง เฮ้ย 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 ทุกคนครับ เห็นปะแสงเมื่อกี้ สำหรับใครที่เข้ามาเล่นเกมนี้ใหม่แล้วเพิ่งเห็นคลิปนี้นะ ผมบอกเลยว่าการที่คุณได้แสงสีม่วงแบบนี้ คุณได้ตัวละคร เอส เอส อาร์ นะครับ แต่บอกก่อนว่าถ้า ถ้าเป็นแบบนี้ระหว่างหนึ่งร้อยเนี่ย มันจะออกสุ่มนะฮะ คือมันจะเป็น เอส เอส อาร์ ตัวไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ตัวหน้าตู้นะครับ ผมเน้นย้ำว่าเป็นตัวไหนก็ได้นะครับ คือจะเป็นตัวหน้าตู้ก็ได้ หรือจะเป็นตัวนอกตู้ก็ได้นะครับ อ่า นี่บอกไว้ก่อนนะสำหรับใครที่มาครั้งแรกนะครับ แต่คนที่เฮ้ย
エロス、あなたには何か実現したい望みはある？私にできることがあれば何でも手伝うからね。
เออผมไม่รู้ว่าเป็นตัวไหนเพราะไม่ได้ฟัง และมาเป็นมามาอินาเซะปะเอ้ยทุยเออใช่แล้วครับ ได้แล้วว่ะ ทุกคนอินาเซะผมอัดอยู่ปะเนี่ยเดี๋ยวโอ้โหถ้าลืมอัดนี่ผมร้องไห้อะมาแล้วครับอินาเซะในครัวโอเคบอกก่อนว่าใครที่จะสุ่มสุ่มแล้วได้ตัวนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าคุณแนะนำว่าให้คุณปั้นตัว debuff มาครับ แล้วก็ตัวน่าจะกลายเป็นตัว damage หลักแทนนะ เพราะว่า damage ส่วนใหญ่คิดจาก debuff เนาะผมว่ามันก็โอเคนะสำหรับคนที่ปั้นทีมสายลดเกราะนะครับ มันจะแรงนะโอเคน่าจะหมดแล้วเนาะไม่น่ามี เฮ้ย
私に何かしてほしい。
เฮ้ยผมได้สองตัว
頭を下げて
เฮ้ยสองตัวทุกคน
してみたらどうだ？
ผมได้สองตัว เฮ้ย อย่าบอกนะ อย่าบอกนะ อย่าบอกว่าน่าเป็นมิสเกียเฮ้ย เราทุกคนครับ ผมไม่ได้ไม่ได้ตัดต่อนะครับ ทางเสียงผมไม่ได้ตัดต่อมาแต่อย่างใดนะถึงผมจะตัดต่อได้แต่มันไม่ได้ตัดต่อนะครับ คนฟังจากเสียงหมาข้างหลังได้นะครับ มันจะเห่าในนักหนาวะ โอ้โห ได้ ได้สองตัวครับทุกคน ได้สองตัวว่ะ โอ้โห ได้ ผมจำได้ว่ารอบล่าสุดที่ผมได้สองตัวติดก็คือเมื่อน่าจะหนึ่งปีได้แล้วมั้ง ไม่หนึ่งปีก็หกเดือนที่แล้วอ่ะ โอ้โห แล้วได้สองตัวหน้าตู้พร้อมกัน ทุกคนครับ ทุกคนอย่าครับ อย่า อย่า ทุกคนอย่าจ้องมองผมแบบนั้น ผมแค่เป็นคนที่ดวงดีเกินไปเฉยๆนะครับ แต่มันสตันจริงนะ โอเคครับไปเราไปดูต่อเลยดีกว่ากด เฮ้ยโอ้โหแล้วสองตัวจริงแล้วแบบ แล้วคือผมอยากได้ตัวนี้ไงแล้วอยู่ดีๆน้องไอ้นี้ก็มาโอ้โห ผมนอนแต่นอนแต่ตาหลับละ ดวงดีเกินนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่อยากได้นะผมไม่สุ่มละ <laughs> เก็บไว้สุ่มรอบหน้าดีกว่านะครับผมเป็นคนสายสะสมตัวละครเนาะก็ อยากมีหลายๆตัวนะครับไม่ได้อยากปั้นดาวอะไรนะครับผม สุ่มไปทั้งหมดสามสิบโลนะครับนี่ดูดูตรงนี้ได้นะครับเนี่ยดูตรงนี้นะครับเห็นเมาส์ผมปะเนี่ย ผมสุ่มไปสามสิบครั้งนะครับได้สองตัวนะฮะ แต่ว่าทุกคนสังเกตข้างบนเห็นไหม มันควรจะเป็นเลขเจ็ดสิบกว่านะครับผมอ่านไปแล้ว part ที่แล้วนะครับก็คือถ้าคุณสุ่มได้ เอส เอส อาร์ เนี่ยโลจะรีนะครับ หมายความว่าผมสุ่มได้ เอ่อสุ่มไปห้ารอบนะก็คือได้ได้น้องมิสกิแล้วก็สุ่มไปอีกห้ารอบนะ ก็คือเหลือเก้าสิบห้าดอ ประมาณนี้นะครับผมจะอธิบายให้คนที่ยังมาดูครั้งแรกเนาะ ประมาณนี้ครับได้ตัว เอส เอส อาร์ จะเป็นประมาณนี้นะอ่า สุ่มอาวุธต่อเลยไหมอ่ะ คือผมไม่เคยสุ่มอาวุธเลยนะ <laughs> จริงๆคือผมก็มีตัวไอ้นี้ด้วยดิเพราะผมกดมาแล้วเมื่อวานนะกดเล่นตู้นี้ไปนะครับไม่ได้อะไรเลยนะ เหลือพันแปดมันสุ่มได้รอบเดียวอ่ะพันแปด เอาสักรอบไหมเพราะว่ายังไงเพชรก็เก็บใหม่ได้นะโอเคเอาสักรอบไหม รอบเดียวนะ เอาจริงนะผมยังไม่รู้เลยว่าตู้อาวุธมันจะออกเหมือนตู้คนหรือเปล่าก็คือเป็นสีม่วงๆแบบเนี้ย แต่มันก็น่าจะเหมือนกันเนาะ มันก็เป็นอันเดียวกันอะ ตอนนี้ไม่มีสูตรละเพราะว่ากดเลยกดเลยได้มาแล้วหนึ่งรอบนะ กระพริบอาจจะไม่มีตัวใช่ไม่มีเลย โอเคครับก็มานี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวละครใหม่สองตัวนะครับเดี๋ยวผมจะไปทดลองใช้ดูนะว่ามันจะ ดีร้ายยังไงเดี๋ยวเรามาบอกกันนะครับผม เอาครับมาไหนๆก็ได้มาแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนเอ่อตัวหน้าหน่อยโอ้โหผมใส่ไอ้นี่มาจนแบบ บานเบื่อ <laughs> ใส่อินาเซตัวนี้มานานละผมเปลี่ยนเป็นอันนี้แล้วกันฟูมูล ผมเห็นเป็นน่าจะเป็นตัวแรกเลยมันที่ใส่แว่นเนี่ย จากที่มีตอนนี้นะใช่หมายถึงว่าใส่แว่นจริงๆอ่ะไม่ใช่ไว้อย่างเงี้ย เป็นแบบใส่แว่นเลยอ่ะ น่าจะใช่นะโอเค ฟูมูลเปลี่ยนเลย โอ้เท่มาก เหมือนแบบยากุซ่าจริงๆอ่ะเออคือจุดเท่มาก โอ้โหเท่จัด โอเคครับก็ประมาณนี้กันนะสำหรับ ตัวละครใหม่สองตัวนะครับสำหรับ skill เนี่ยผมจะไปลองใช้ก่อนแล้วกันนะเพราะว่า คือที่ผมแปลให้ฟังเนี่ยมันก็อาจจะงงๆนิดนึงนะและช่วงนี้ผมก็เบลอด้วยนะเพราะว่าเอ่อตอนนี้ช่วงนี้หนักนิดหน่อยนะฮะโอเคครับ ก็มันยังไม่มีอัปเดตอะไรใหม่ในช่วงนี้แน่นอนครับ เพราะว่าเพิ่งปล่อยตู้มาใหม่เนาะ นะแล้วเขาก็ยังไม่เขียนอะไรนะ เพราะฉะนั้นก็คงไม่มีอะไรใหม่แน่นอนครับ เอาละครับ ใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมนะผมช่วยกันกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ ถ้าใจดีอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะฮะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเด้อ ใครมีอะไรสงสัยก็สอบถามผมได้นะครับ แต่ถ้าผมอาจจะตอบช้าไปหน่อยนะ ถึงว่าตอบช้าแบบช้าจริงๆนะ เพราะว่ามันไม่มีเวลามาอ่านนะครับผม แต่ก็จะพยายามตอบให้ครบทุกคนนะ อันไหนที่ผมตอบไม่ได้ก็ขอเว้นไว้แล้วกันนะ ผมจะไม่ตอบอะไรนะครับ เอาละครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ผมขอจบไปแต่เพียงนี้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ สำหรับใครที่สุ่มน้องสองคนนี้ก็ขอให้ได้อย่าง สุขดีสบายใจสบายใจนะครับผม สำหรับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้โห แล้วดูทำหน้าใส่แม่ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย